สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาว Pariyakorn Choochart ค่ะ
ดิฉันนางสาวมณิสา ลันทิศค่ะ
ค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาทำการทดลองเรื่อง
ความร้อนโมลาร์ของการละลายของสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์ค่ะ
ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ โดยวิธีการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ คือการเตรียมสารละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิต่างๆนะคะ สารละลายอิ่มตัวนี้ก็คือสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ โดยจะเตรียมที่ 3 อุณหภูมิค่ะ 1 คือ 0 องศา 2 คือ 40 องศา และ 3 คือ 60 องศาค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ 0 องศาก่อนนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือตวงน้ำกลั่น 10 มิลลิลิตรค่ะ โดยดูที่ระดับสายตานะคะ หลังจากนั้นก็เทลงในหลอดทดลองนะคะ โดยจะมีอ่างน้ำแข็งอุณหภูมิ 0 องศานะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้ว เทลงไปเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็เติมโพแทสเซียมคลอไรด์ลงไปในหลอดทดลองนะคะ
ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเตรียมสารละลายอิ่มตัวโพแทสเซียมคลอไรด์ที่ 40 องศากันต่อไปเลยค่ะ โดยเริ่มจากเราจะเติมน้ำกลั่น 10 มิลลิลิตรลงในหลอดทดลองก่อนนะคะ ค่ะ และนำหลอดทดลองนี้นะคะ ลงไปเตรียมในสารละลาย ลงไปเตรียมในอ่างน้ำร้อน 40 องศานะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะ เราจะเติมโพแทสเซียมคลอไรด์นะคะ ลงไปในหลอดทดลองค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเตรียมที่ 60 องศาค่ะ โดยทำเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะ และขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนำขวดรูปชมพู่พร้อมจุกปิดค่ะ มาชั่งก่อนนะคะ ค่ะ และในขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้ปิเปตนะคะ ปิเปตสารละลายที่อุณหภูมิต่างๆนะคะ ลงในขวดรูปชมพู่ทั้ง 3 ขวดนี้ที่เราได้นำไปชั่งมาแล้วนะคะ
ค่ะ หลังจากเราปีเปตมาได้ทั้ง 3 อุณหภูมิแล้วนะคะ อุณหภูมิละ 3 มิลลิลิตรค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำสารที่ได้นะคะ แล้วก็ขวดลูกชมพู่มาชั่งน้ำหนักเพื่อหาค่าแล้วก็นำไปเขียนในตารางค่ะ ชั่งทั้ง 3 อุณหภูมิเลยนะคะ เราจะนำไปใส่ลงในเคทดลองโดยการ ค่ะ หลังจากนำทั้ง 3 อุณหภูมินี้ไปชั่งน้ำหนักมาแล้วนะคะ เราจะนำมาปรับปริมาตรโดยใช้ขวดปรับปริมาตร 250 ml ค่ะ
หลังจากที่เรานะคะได้นำสารละลายทั้ง 3 อุณหภูมิมาเจือจางเป็นสารละลาย 250 มิลลิลิตรแล้วนะคะ เราจะปิเปตสารละลายนี้นะคะ มา 10 มิลลิลิตรค่ะ แล้วนำไปไตเตรตกับสารละลายซิลเวอร์ไนเตรต 0.05 โมลาร์ค่ะ
ค่ะ หลังจากเราทำการปีเปตทั้งสารละลายทั้ง 3 อุณหภูมิมาได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการเตรียมสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตนะคะ ใส่บิวเรตค่ะนะคะ โดยสารละลายที่อยู่ในบิวเรตนี้คือสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มทำการไทเทรตโดยการเติม indicator ไป 3 หยดค่ะ indicator ของเรานะคะคือโพแทสเซียมโครเมตค่ะ เติมลงไปเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจาก 0 องศาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการไทเทรตค่ะ
ค่ะ หลังจากเราทำการไทเทรตจนสารละลายเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เราก็บันทึกค่าปริมาตรที่ใช้ซิลเวอร์ไนเตรตไปนะคะ ลงไปในตารางค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาไตเตรตสารละลายที่อุณหภูมิ 40 องศาต่อกันเลยค่ะ คือปิเปตสารตรงนั้น ค่ะหลังจากที่เรานะคะทำการไตเตรตสารละลายเสร็จแล้วนะคะ ให้เราจดบันทึกปริมาตรของสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตที่เราใช้ไปต่อเลยนะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาไตเตรตสารละลายที่อุณหภูมิ 60 องศาต่อกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากนะคะที่เราได้ไตเตรตสารทั้ง 3 ตัวเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำค่าของน้ำหนักสารละลายอิ่มตัวที่ได้นะคะ และค่าของปริมาตรสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตที่เราใช้นะคะนำไปหาความสามารถในการละลายได้ของสารค่ะ
ค่ะหลังจากเราทำการไทเทรตทั้ง 3 อุณหภูมินี้ได้นะคะ เราก็จะมาสรุปผลได้ว่า
ค่ะจากการทดลองนะคะ เราได้เตรียมสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์ที่อุณหภูมิต่างๆนะคะ ได้แก่ที่ 0 องศา 40 องศา และ 60 องศาค่ะ พบว่าสารที่มีสภาพการละลายได้มากที่สุดคือที่ 60 องศาค่ะ และรองลงมาคือที่ 40 องศา และน้อยที่สุดคือที่ 0 องศาค่ะ
ค่ะและสรุปได้ว่านะคะ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมีผลโดยตรงต่อการละลายได้ของสารละลายค่ะ และมีผลโดยตรงต่อการตกตะกอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ